ความปรารถนาอย่างหนึ่งของ ผู้คนทั้งหลาย ก็คือ อย่าได้มีสิ่งเลวร้ายหรือสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับเรา หลายคนมาวัดก็ด้วยวัตถุประสงค์อันนี้แหละ มาเพื่อที่จะได้ ทำบุญแล้วก็บุญนั่นแหละน่าจะช่วย ป้องกัน นะสิ่งเลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้น หรือว่าขจัดปัดเป่า สิ่งเหล่านั้นให้มันหมดไป เช่นความเจ็บป่วยความยากจน หรือว่าอุปสรรค ในชีวิตและการทำงาน แต่ที่จริงแล้วเนี่ย แม้จะมีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราวางใจถูกวางใจเป็นเนี่ย มันก็ทำให้ทุกข์ใจไม่ได้นะ อาจจะทุกข์แค่กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ สิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะแย่แค่ไหนเนี่ย ถ้าเราใช้ให้มันเป็นนะก็มีประโยชน์ อย่างเช่นยาพิษเนี่ย เขาก็เอามาใช้รักษาโรคได้ แก๊สพิษที่ที่เคยเอาไปใช้ฆ่าคนสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ที่ว่าแก๊สมัสตาร์ดเนี่ย ก็มาใช้นะในการรักษาโรคมะเร็งได้ในเวลาต่อมา อาจจะไม่ใช่มะเร็งทุกชนิดนะแต่มันก็ช่วยได้ เคมีบำบัด นะหรือว่าการรักษาด้วยเคมีเนี่ยพวกนี้เนี่ย ส่วนประกอบที่ ใช้เป็นยาบำบัดมะเร็งนะมันก็ พื้นเพมันก็คือ สารพิษนั่นเองนะ ขยะเนี่ย หรือว่าซากพืชซากสัตว์ที่ส่งกลิ่นเหม็นแม้กระทั่งอุจจาระเนี่ย ถ้าไปวางไว้ ตามโคนต้นไม้ มันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ เป็นปุ๋ยที่ทำให้ เกิดดอกไม้ที่หอม ผลไม้ที่หวานนะ มันอยู่ที่การวางใจของเรานะ อะไรเกิดขึ้นกับเรา ใจจะทุกข์หรือไม่อยู่ที่การ วางใจ หรือการปฏิบัติของเรา เสียงดังๆเสียงมอเตอร์ไซค์ ถ้าเราไม่สนใจมันเนี่ย ใจก็ไม่ทุกข์นะก็ไม่หงุดหงิดนะ ความทุกข์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะ เช้านี้เราก็สาธยายนะเกี่ยวกับทุกข์ต่างๆนะทั้งทุกข์กายทุกข์ใจ ทั้งความประสบกับสิ่งที่ไม่รักพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นอันนี้ก็เรียกว่าทุกข์ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ มันเป็นธรรม อยู่ในตัว ไม่ให้เป็นธรรมธรรมดานะ พระเจ้านี่ยกให้เป็นอริยะเลยอริยสัจ อริยสัจข้อแรกเนี่ยก็คือธรรมก็คือทุกข์นั่นแหละ ทุกข์นี่ ถือว่าเป็น ธรรมะอันประเสริฐมาก นะ จึงตั้งชื่อว่าอริยสัจ อริยสัจมีสี่นะข้อแรกเราก็ทราบดีนะก็คือทุกข์ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวข้องกับทุกข์เป็นนะ มันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าเราเกี่ยวข้องไม่เป็นนะก็เกิดโทษ อย่างเช่นพอมีทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยนะ ถ้าเราหลงไม่รู้ตัว ไม่มีสติ ก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นทุกข์นะ หรือว่ารู้ทุกข์เนี่ยมันกลับเป็นของดีนะ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราเลือกได้นะว่าเราจะเป็นทุกข์หรือว่าเราจะรู้ทุกข์นะ ถ้าเราเป็นทุกข์นี่ก็เรียกว่าเราโง่นะ เพราะว่า เราทุกคนเนี่ย รักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่ ที่จะ รักษาใจไม่ให้ทุกข์หรือว่าเป็นทุกข์ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์องค์ปัจจุบันนั้น ท่านให้ข้อคิดที่ดีนะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ทุกข์นะเรามีหน้าที่รู้ทุกข์ ถ้าเรา รักตัวเองเนี่ย เป็นทุกข์เมื่อใดเนี่ยก็ถือว่าเรากำลังซ้ำเติมตัวเอง เราไม่รักตัวเองละ แต่เราก็ทำอย่างนั้นเป็นประจำใช่ไหม มีทุกข์ทีใด ก็เป็นทุกข์เลย เช่นมีความเจ็บความปวดความคันเพราะยุงกัด ความปวดความเมื่อย เพราะนั่งนาน ความร้อนเพราะแดดเผา เป็นยังไง พอทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บนี่เป็นทุกข์เลย ไม่ใช่ทุกข์กายนะแต่ทุกข์ใจด้วย แต่เราเนี่ย ถ้าหากว่า เปลี่ยนจากนะเป็นทุกข์มาเป็นรู้ทุกข์นี่ได้ประโยชน์นะ รู้ทุกข์นี่หมายความว่าอย่างไรนะ ไม่ใช่รู้ว่าทุกข์นี่ได้แก่อะไรบ้าง อย่างที่เรา เพิ่งสาธยายหรือว่าอย่างที่เรา เรียนใน ห้องเรียน อันนั้นมันเอาไว้ใช้ ตอบครู หรือว่า ตอบข้อสอบ มันมาจากความจำ อันนั้นเป็น รู้ทุกอย่างหยาบๆมันรู้ด้วยความจำอาศัยความคิด แต่รู้ทุกที่ ดีกว่านั้นนะแล้วก็ยากกว่าคือรู้ด้วยใจ หมายความเวลาโกรธก็รู้ว่าโกรธนะ เวลา เกลียดก็รู้ว่าเกลียดเวลาเศร้าก็รู้ว่าเศร้า ทีแรกก็รู้ว่าตัวเองโกรธรู้ว่าตัวเองเศร้า แต่ตอนหลังเนี่ย มันไปมากกว่านั้นนะคือมันรู้ว่ามีความโกรธอยู่ในใจมันรู้ว่ามีความเศร้าอยู่ในใจ ไอ้รู้ว่าตัวเองโกรธเนี่ยมันยังมีตัวมีตนหรือว่ามันยังมีความยึดว่าความโกรธเป็นเราเป็นของเรา ความเศร้าเป็นเราเป็นของเรา อันนั้นก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะ หมายความว่าพอโกรธแล้วก็จมอยู่ในความโกรธพอเศร้าจมอยู่ในความเศร้า ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้ว่าตัวเองกำลังโกรธกำลังเศร้านะ มันเป็นอย่างนั้นเยอะนะ พอใจนี่มันมัวแต่ ทำตามความโกรธความเศร้า หรือว่าจิตมันส่งออกนอก นะโกรธใคร นะก็จะจดจ่ออยู่กับคนที่ เราโกรธ ไม่ได้กลับมาดูว่าเอ้ยกำลัง มีความโกรธเกิดขึ้นนะ รู้ว่าโกรธเนี่ยรู้ทุกข์เนี่ยคือรู้ว่าตัวเองโกรธตัวเองเศร้า ตัวเองเครียด ตอนหลังเนี่ยมันรู้ดีกว่านั้นคือรู้ว่ามีความเศร้ามีความโกรธมีความเครียดเกิดขึ้นในใจ มันไม่มีเรานะมันไม่เป็นไม่มีเราเป็นผู้โกรธไม่มีเราเป็นผู้เศร้าไม่มีเราเป็นผู้เครียดแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยนะ จิตมันจะออกจากความโกรธความเศร้านะความเครียดได้ ไม่เข้าไปเป็นละนะ รู้อย่างนี้รู้ด้วยสตินะ สติ สติมันทำให้รู้ ว่า มีอารมณ์อกุศลหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นนะ กับกายก็ดีกับใจก็ดี ความปวดความเมื่อยก็เหมือนกันนะ เวลามันเกิดขึ้นก็รู้ว่าปวดรู้ว่าเมื่อย ไม่ใช่เป็นผู้ปวดผู้เมื่อยนะ อันนั้นเรียกว่าทำผิดหน้าที่แล้ว เพราะหน้าที่เราไม่ได้หน้าที่ทุกข์หรือเป็นทุกข์หน้าที่เราก็คือหน้าที่รู้ทุกข์ รู้ทุกข์มันเป็นหน้าที่เพราะมันช่วยทำให้ไม่ทุกข์นะ อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ใจ มันจึงเป็นหน้าที่ของเราเพราะว่าเรารักตัวเอง เราก็ต้องมีหน้าที่ นะ รักษาอย่างน้อยก็จิตใจนะไม่ให้ทุกข์บางทีรักษากายไม่ให้ทุกข์ไม่ได้ มันหนีไม่พ้นนะ แดดร้อนยุงกัดนี่พยายามป้องกันแล้ว แต่ว่าไม่สำเร็จ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นนะมันก็ มันก็ร้อนแต่กายนะแต่ใจไม่ทุกข์ มันคันแต่กายปวดแต่กายนะแต่ใจก็ไม่ทุกข์นะ อันนี้เพราะว่า เรารู้ทุกข์นะ ไม่ได้ เข้าไปเป็นทุกข์ อันนี้รู้ทุกข์เนี่ยนะ เบื้องต้นเนี่ยมันก็รู้เวลาทุกข์เกิดขึ้นกับกายกับใจ เวลาทุกข์เกิดขึ้นกับกายอ่ะ กายทุกข์แต่ว่า ใจไม่เป็นทุกข์เพราะใจมันรู้ทุกข์รู้ว่ามีความปวดเกิดขึ้นกับกายมีความเมื่อยเกิดขึ้นกับกาย มันไม่เข้าไปเป็น อันนี้เรารู้ทุกข์นะ ในลำดับแรกๆ รู้ทุกข์นี่ยังรวมไปถึงว่า รู้ว่าทุกข์เกิดจากอะไรนะ ไอ้ทุกข์กายเนี่ย เดี๋ยวนี้เรารู้เยอะแล้วว่ามันเกิดจากอะไรบ้างสาสาเหตุมีสารพัดเลย แต่ทุกข์ใจเนี่ย แต่ว่าไปแล้วสาเหตุก็มีหนึ่งนะมีหนึ่งเดียวคือ ใจที่ ปฏิบัติไม่ถูก ต่อสิ่งต่างๆเช่นไปยึดติดถือมั่น ไปยึดติดแล้วพอมันไม่เป็นไปดั่งใจก็ทุกข์ ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ไม่ได้สิ่งนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่พอไปยึดว่าต้องได้ต้องได้เนี่ยมันทุกข์เลย ปรารถนาแล้วไม่ได้รู้จักปล่อยรู้จักวางมันก็ไม่ทุกข์นะ มันอยู่ที่ใจนะใจเนี่ย สาเหตุแห่งความทุกข์ใจเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะมันอยู่ข้างในนี่แหละ รู้ทุกข์เนี่ยก็คือรู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ โดยเฉพาะเหตุแห่งความทุกข์ใจซึ่งเราเรียกว่าสมุทัย อันถ้าเรา พอเกิดทุกข์แล้วเนี่ยเรารู้มันเห็นมัน มันก็จะเห็น ต่อไปถึงสาเหตุของมัน นะรู้จักมองให้ดีนะเช่นความเครียดเนี่ยเวลาปฏิบัติแล้วเครียด ถ้าไม่เป็นผู้เครียดผู้ทุกข์นะมันก็จะเห็นว่าอ๋อ ไอ้ที่เครียดนี่เพราะไปตั้งใจมากไปมีความอยากมากไป ไปบังคับจิตมากไป ไปกดข่มจิตไม่ให้คิดนะจิตมันก็เลยต่อสู้ขัดขืน แค่บังคับจิตให้มันเพ่งอยู่กับเท้าเพ่งอยู่กับ มือเพ่งอยู่กับลมหายใจนี่แค่นั้นก็ทำให้มันเครียดละ เราก็รู้ว่าอ๋อที่เครียดเนี่ย นะก็เพราะว่าวางใจไม่ถูกไปตั้งใจมากไปมีความอยากมากไป อันนี้ก็เราเห็นสมุทัยแล้ว อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ที่เรียกว่าความทุกข์ใจนะ ลองดูไปเถอะนะ มันก็จะเห็น มันก็จะรู้นะรู้สาเหตุแห่งทุกข์ หรือว่าถ้าเรา พิจารณาเห็นมัน เราก็จะพบว่าเออมันก็มีประโยชน์นะ ไอ้การรู้ทุกข์เนี่ยมันทำให้เรารู้ต่อว่าทุกข์มันมีประโยชน์ มีประโยชน์ แม้กระทั่งความเครียดนะมันก็มีประโยชน์เพราะมันสอนให้เรารู้ว่าเราปฏิบัติผิด นะเราปฏิบัติผิด พอ รู้แบบนี้เข้าการปฏิบัติถูกก็เกิดขึ้นได้ คนที่เขามีความทุกข์นะ พอเขาเห็นประโยชน์ของความทุกข์เนี่ย เขาก็อยู่กับมันได้นะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอ นอนติดเตียงเพราะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาท โรคนี้นี่อาตมาว่ามัน มันน่ากลัวกว่าโรคมะเร็งนะ มะเร็งเนี่ยถ้าอยู่ในขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามแม้กระทั่งขั้นระยะที่สี่เนี่ยก็ยัง เดินเหินไปไหนมาไหนได้ นะยังไปเที่ยวยังมาวัด ยังพูดคุยกับลูกได้ อาจจะไปเดินเที่ยวห้างก็ยังได้นะไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ ยังกินอาหารที่ชอบ แต่ว่าถ้าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาทเนี่ย มันติดเตียงอย่างเดียวเลย ไปไหนไม่ได้ มือไม้ก็หงิกงอ มีหนำซ้ำ ก็ยังหายใจไม่เหมือนคนทั่วไป อย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแพรวเนี่ยหายใจได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปแล้วก็นอนติดเตียงมาตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ตอนนี้ก็สามสิบเข้าไปแล้ว หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินยี่สิบนี่ก็อยู่ได้มาจนสามสิบ ถ้าวางใจไม่เป็นนะก็เหมือนกับนอนรอความตาย แต่ถ้าวางใจเป็นนะก็อยู่อย่างมีความสุขได้ เธอบอกว่าเนี่ยความทุกข์เนี่ย หมายถึงโลกของเธอนะ มันดีกว่าความสุขนะ ความสุขนี่ทำให้ใจฟุ้งใจล่องลอย แต่ความทุกข์เนี่ย มันทำให้ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ อยู่กับความเป็นจริงได้มากขึ้น ซึ่งดีกว่าใจที่ฟุ้งใจที่ล่องลอยมากเลย เธอมองไม่เหมือนใครนะ ทั้งที่ ไม่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างพวกเรา แต่เจอทุกข์แบบนี้นี่เธอ สามารถจะมองเห็น นะว่าความทุกข์มันมีประโยชน์ยังไงบ้างทำให้ใจ ทำให้อยู่กับตัวเอง นะแล้วก็อยู่กับความเป็นจริง นักปฏิบัติธรรมหลายคนนี่มาวัดนี่ แค่เจอความไม่สะดวกสบายนิดหน่อย เช่น ห้องน้ำอาจจะไม่มีอยู่ใน ไม่มีอยู่ในตัวนะ หรือว่า ไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ไม่มีพัดลมเนี่ยก็หงุดหงิดละ แต่ว่า อย่างพระนี่เจอทุกข์มากนะแต่ว่าอยู่กับความทุกข์ได้อย่างเป็นปกติ จะเรียกปกติสุขก็ได้ นะกายไม่สุขหรอกแต่ใจมันสุข ไม่ได้แค่อยู่อย่างปกติสุขนะยังสามารถที่จะเขียนนิยาย ออกมาให้คนอ่านแล้วมีความสุขนี่ สิบสี่ สิบห้าเล่มแล้วมั้ง แถมยังมีรายได้จากนิยาย ค่าลิขสิทธิ์มาเลี้ยงครอบครัว ผ่อนผ่อนบ้าน นะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ พ่อแม่ตกงาน แถมยังมีเงินส่งเสียน้องเรียนหนังสือจนจบ พ่อก็เสียชีวิตแม่ก็ตกงานไม่มีรายได้ทางอื่นก็ได้จากเธอนี่แหละ เรียกว่าไม่ได้นอนติดเตียงเปล่าๆไม่ได้นอนติดเตียงอย่างทุกข์นะนอนติดเตียงอย่างมีความปกติสุข แถมยังสามารถจะทำประโยชน์ ให้กับครอบครัว แทนที่จะเป็น ภาระของบ้านนะกลับกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วก็ผลิตผลงานให้คน อ่านแล้วมีความสุขนะ นี่เธอก็รู้ทุกข์นะ ที่น่าสนใจรู้ว่าทุกข์มีประโยชน์ ทำให้ใจไม่ลอยไม่ฟุ้งนะ ทำให้อยู่กับความจริง ให้การอยู่กับความจริงเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้เรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น แล้วลองดูเถอะนะไอ้สิ่งต่างๆในโลกเนี่ย ที่มันทำให้ทุกข์หรือว่าเราเรียกว่าความทุกข์เนี่ย ถ้าเราเกี่ยวข้องถูกนะมันก็มีประโยชน์ สอนทำให้กับเราเยอะโดยเฉพาะ รู้ทุกข์เนี่ยนะ เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นไม่ว่าทุกข์กายทุกข์ใจก็ตามเนี่ยสังเกตใจตัวเองว่า มันเป็นทุกข์อยู่หรือว่ามันเห็นทุกข์ นะ ถ้าเป็นทุกข์นี่แย่เลยนะแต่ถ้าเห็นทุกข์เนี่ยมันก็จะทำให้รู้ทุกข์ ทำให้หลุดออกจากทุกข์ได้หรือว่าทำให้ ได้ประโยชน์จากความทุกข์เนี่ยอย่างน้อยๆก็เห็นสมุทัยหรือเห็นรากเหง้าของมัน ยิ่งถ้าเรารู้ว่าโอ้ทุกข์ใจทั้งหลายนี่เกิดขึ้นเพราะ ความหลง ไม่มีสติ เป็นเพราะความยึดติดนะทั้งหมดที่อยู่ที่ใจทั้งนั้นทั้งนั้นนะนะ พอเรารู้ตรงนี้เนี่ย มันก็เลิกบ่นนะเลิกก่นด่า เลิกผลักไส หรือว่าเลิกโทษคนนั้นคนนี้ กลับมาดูใจนะกลับมาแก้ที่ใจ สิ่งต่างๆในโลกนี้นะซึ่งมันไม่ใช่แค่ทุกข์อย่างเดียวนะมัน มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ด้วยที่จริงทุกข์เนี่ย ที่เกิดขึ้นกับผู้คนเนี่ยก็เพราะมันไม่แน่นอนเพราะมันแปรเปลี่ยนไป เช่นร่างกาย นะที่เคยมีกำลังวังชาก็แปรเปลี่ยนไปเป็นอ่อนแอ ร่างกายที่เคยสวยเคยงาม มันก็กลายเป็น นะ ดูน่าเกลียดนะไม่งาม หลายคนก็ทุกข์นะ ทุกข์เพราะอะไรนะทุกข์เพราะติดยึด ติดยึดกับของเดิม ติดยึดกับร่างกายนะที่ มันเคยสวยเคยงาม ที่มันเคยมีสุขภาพดี ถ้าเราไม่ยึดนะ มันก็ไม่ทุกข์อ่ะ มันแปรเปลี่ยนไป ใจก็ไม่เศร้าไม่โศก ของที่เคยมีถึงเวลามันหายไป หรือว่าเสียไปนะ ถ้าไม่ยึดมันเนี่ยก็ไม่ทุกข์ แล้วความเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันมันก็สอนเรานะว่า อย่าไปยึดติดถือมั่นนะ อย่าไปยึดติดถือมั่นถ้าเราหมั่นพิจารณาเนี่ยมันสอนเรา ว่ายึดติดถือมั่นไม่ได้ แม้ทั้งความสงบที่เกิดจากการปฏิบัติเนี่ย ก็ไปยึดไม่ได้นะ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยปฏิบัติแล้วสงบแต่วันนี้ มันไม่สงบมันฟุ้งอ่ะ ที่จริงมันก็ฟุ้งเหมือนกับวันก่อนๆ แต่พอไป ติดยึดกับความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อวาน พอมันไม่สงบ มันฟุ้งเนี่ยทุกข์เลยหงุดหงิดเลย แต่ก่อนมันฟุ้งก็ไม่รู้สึกอะไร ก่อนก่อนจะมาปฏิบัตินี่มันฟุ้งก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมาปฏิบัติแล้วนี่ แล้วพบกับความสงบ ไปยึดติดความสงบนะ โดยไม่เฉลียวใจว่าความสงบมันก็ไม่เที่ยง และพอมันหายไปเนี่ยโอ้ มีความฟุ้งมาแทนที่ เครียดเลยนะ ไม่ปฏิบัติเวลาไม่ปฏิบัติก็ไม่เครียดนะเวลาเจอฟุ้งแบบเนี้ยแต่พอปฏิบัติแล้ว กลับเครียดนะ อันนี้เพราะไปยึดนะ ไปยึดว่าความสงบมันต้องเที่ยง หรือไปยึดความสงบเพราะ ไม่รู้ว่า มันก็แปรเปลี่ยนไป งั้นถ้าเรารู้ว่าเออของพวกนี้มันก็ไม่เที่ยงนะ อะไรแล้วก็ไม่เที่ยงเนี่ยไอ้ความที่จะไปยึดมัน มันก็น้อยลง ถึงเวลามันแปรเปลี่ยนไป เลือนหายไปนะใจก็เป็นปกติได้ สิ่งต่างๆนะในโลกนี้นอกจากมันมันทุกข์ หรือพาความทุกข์เข้ามา สู่ กายของเราจนเผลอทำให้ใจเป็นทุกข์แล้วเนี่ย นอกจากมันไม่เที่ยงแล้วมันก็ยัง มีอะไรอีกมากมายนะที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราควบคุมอะไรไม่ได้ เช่นดินฟ้าอากาศเหตุการณ์บ้านเมืองสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ต้องดูอื่นไกลนะ คนรอบข้างเราเนี่ยเราก็ ไปควบคุมให้เขานะพูดดีกับเราทำดีกับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันก็สอนเรานะ ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่มัน อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนี่ยพวกนี้มันสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เพราะถ้าเราไม่วางเราก็ทุกข์ อยากให้เป็นไปตามใจเราแต่มันไม่เป็นไปตามใจเราพยายามเท่าไหร่มันก็ทำไม่ได้เพราะ ไม่อยู่ในอำนาจของเรา งั้นถ้าไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ยมันทุกข์เลย แต่ว่า พอเราปล่อยวางได้นะเออ มันก็ไม่ทุกข์แล้ว แต่จะว่าไปสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ดินฟ้าอากาศไม่ใช่มีแค่สิ่งแวดล้อมภายนอกหรือผู้คน ที่อยู่รอบตัวเราทั้งกายและไกลนะ แม้กระทั่งตัวเราหรือใจนะที่เราเชื่อเป็นของเราเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจการควบคุมของเรานะ จะไม่ให้กายแก่มันก็แก่จะไม่ให้ใจปวดเมื่อยมันก็เมื่อย จะไม่ให้ กายง่วงมันก็ง่วง ใจก็เหมือนกัน อยากให้มันสงบมันไม่สงบ อยากให้มันไม่ฟุ้งมันดันฟุ้งนะ ไม่อยากให้มันโกรธมันก็โกรธไม่อยากให้มันเศร้ามันก็เศร้า จะว่าไปแล้วทุกอย่างเลยนะ ในโลกเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเราได้เลย แม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราของเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่ สิ่งที่เราจะคุมได้ด้วยซ้ำ เพราะที่จริงมันก็เป็นแค่สมมุติ สมมุติว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเราแต่ที่จริงก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าอนิจจังไม่ว่าทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ ไม่ว่าความแปรเปลี่ยนของสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าทุกข์นะที่เกิดขึ้น ไม่ว่า สิ่งต่างๆที่ไม่มีตัวไม่มีตนไม่อยู่ในอำนาจการควบ การควบคุมของเราได้เนี่ย พวกนี้นี่มัน มันสอนเราได้ทั้งนั้นเลยนะ อนิจจังนะก็สอนให้เราไม่ยึดติด นะ ความทุกข์มันก็สอนให้เราเนี่ยไม่เป็นทุกข์นะแต่ว่ามารู้ทุกข์ แล้วก็วางใจให้ถูก โดยเพราะกลับมาดูใจของเรา อนัตตานี่มันก็สอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เพราะว่า มันไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะควบคุมได้ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เรานะหมั่นพิจารณานะ ไม่ต้องพิจารณาไกลพิจารณากับกายและใจของเรานี่แหละ โดยใช้สติเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์นะที่จะทำให้เราได้เห็น เพราะไม่งั้นเนี่ย มันเข้าไปเป็นนะพอเข้าไปเป็นแล้วมันก็ ไม่เห็นอะไรละนะมันมีแต่บ่นโวยวายตีโพยตีพาย นั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมเกี่ยวข้องให้ถูกนะ โดยเฉพาะการที่ มีสตินะเห็น เริ่มต้นจากทุกข์นี่แหละ เริ่มต้นจากการที่ไม่เป็นทุกข์แต่รู้ทุกข์นะ ตรงนี้แหละมันก็จะนำไปสู่การ เห็นอะไรอีกมากมาย รู้อะไรอีกมากมายที่ ไม่ใช่รู้นอกตัว แต่ว่ารู้ที่ รู้ในเรื่องของตัวเอง นี่ที่ช่วยถ่ายถอนนะจิตออกจากความทุกข์ได้ ชาตินี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ
<laughs>